สงสัยไหมคะว่าทำไมฝ้าถึงชอบขึ้นบริเวณโหนกแก้ม จมูก และหน้าผากเป็นพิเศษ คำตอบที่หลายๆ คนคิดก็น่าจะเป็น เพราะว่าบริเวณนี้โดนแดดเยอะที่สุดไง ถูกต้องค่ะ แต่ก็ยังมีเหตุผลอื่นด้วย มาฟังกันค่ะว่าเหตุผลทั้งหมดเนี่ยคืออะไร เหตุผลที่หนึ่งยอดเขาบนใบหน้า เพื่อนๆ ลองนึกภาพตามนะคะว่าใบหน้าของเราเนี่ยก็คือแผนที่โหนกแก้ม จมูก และหน้าผากก็คือยอดเขาและเนินเขาที่สูงที่สุดบนแผนที่นี้ พอแสงอาทิตย์ส่องลงมาตรงๆ ไม่ว่าจะเป็นมุมไหน ยอดเขาพวกนี้แหละค่ะ ที่จะเป็นปราการด่านแรกที่รับรังสี ยู วี ไปเต็มๆ แบบ เก้าสิบ องศาเลย เรียกได้ว่าเป็นทำเลทองที่เลี่ยงแสงแดดได้ยากบนใบหน้าของเรา เหตุผลที่สอง ระบบท่อน้ำเลี้ยงที่หนาแน่นเป็นพิเศษ และนี่คือเหตุผลที่สำคัญมาก เพราะจากงานวิจัยเนี่ยพบว่าพอผิวของเราโดนแดดซ้ำๆ มันจะเริ่มสร้างเส้นเลือดฝอยเพิ่มขึ้นมาบริเวณนั้นเยอะเป็นพิเศษ เพื่อส่งสารกระตุ้นไปเลี้ยงโรงงานผลิตฝ้าโดยตรง พอโหนกแก้มซึ่งเป็นทำเลทองจากข้อที่หนึ่งโดนแดดซ้ำๆ ก็ยิ่งกระตุ้นให้เส้นเลือดพวกนี้เนี่ยขยายตัวและทำงานหนักขึ้นไปอีก กลายเป็นวงจรอุบาทที่ทำให้ฝ้าฝังตัวแน่น สีเข้มขึ้นและขยายตัวออกเป็นวงกว้างขึ้นไปเรื่อยๆ เหตุผลที่สาม ความทรงจำของเซลล์ ผิวบริเวณโหนกแก้มเนี่ยเป็นส่วนที่ถูกทำร้ายซ้ำๆซากๆ ทั้งจากแสงแดด มลภาวะและความร้อน พอโดนแบบนี้มาเป็นสิบ สิบ ปี เซลล์ผิวบริเวณนี้มันจำได้ค่ะทำให้เซลล์สร้างเม็ดสีบริเวณนี้เนี่ยจะไวต่อสิ่งกระตุ้นเป็นพิเศษ แค่โดนแดดแป๊บเดียว หรือโดนความร้อนจากเตาแก๊ส หรือฮอร์โมนเปลี่ยนแปลง รวมถึงนอนน้อยจนร่างกายเครียด สวิตช์ผลิตฝ้าบริเวณนี้ก็พร้อมจะเปิดทำงานทันที เพราะมันถูกตั้งโปรแกรมให้ไวต่อสิ่งกระตุ้นไปแล้ว สรุปที่ฝ้าชอบขึ้นบริเวณโหนกแก้มเนี่ยไม่ใช่เพราะเป็นยอดเขาบริเวณที่รับแดดมากที่สุดเท่านั้น แต่เป็นเพราะมีระบบท่อน้ำเลี้ยง หรือก็คือเส้นเลือดที่หนาแน่นกว่าบริเวณอื่น และเซลล์ผิวบริเวณนั้นเนี่ยจำเก่งและไวต่อสิ่งกระตุ้นเป็นพิเศษ ดังนั้นการดูแลฝ้าที่ดีไม่ใช่แค่ทาครีมกันแดด แต่ยังต้องใช้สกินแคร์ที่ช่วยปลอบประโลมผิว ลดการอักเสบ และที่สำคัญก็คือต้องไปตัดวงจรเส้นเลือดฝอยที่มีหนาแน่นบริเวณที่ฝ้าขึ้นด้วยนะคะ ถึงจะเป็นการแก้ไขปัญหาที่ต้นตอ ถ้าอยากรู้ว่าสารไหนบ้างในสกินแคร์ลดฝ้ากระที่ขายกันทั่วไปที่ออกฤทธิ์ตัดวงจรเส้นเลือดฝอยพวกนี้ให้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาจัดให้